ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับมีประเด็นเกี่ยวกับว่า ใครที่กำลังจอง Tesla ไป หรือสนใจที่จะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย คุณจะต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะรับรถมาใช้นะครับ หรือต้องทำความเข้าใจอะไรบ้างนะครับ โอเค อันดับแรกเดี๋ยวผมจะให้อธิบายเรื่องเกี่ยวกับ ข้อมูลเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เราจะมารู้จักกับคำศัพท์ก่อนนะ อันแรกก็คือคำว่า OBC หรือ Onboard Charger นะครับ ตัวนี้ นะครับ มันจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่า รถไฟฟ้าของคุณเนี่ย ใช้กำลังไฟเท่าไหร่ ดึงกำลังไฟได้สูงสุดเท่าไหร่ ที่บ้านคุณจะต้อง supply ให้พอนะครับ หรือจ่ายไฟให้พอ ตัว OBC เนี่ยทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการแปลงไฟนะครับจาก AC หรือไฟบ้านเนี่ย 220 โวลต์ นะครับ หรือ ไฟ3เฟส 380 โวลต์เนี่ย ไปเป็น DC เพื่ออะไรเพื่อใช้ในการชาร์จตัวแบตเตอรี่แพ็ค นะครับ ตัว OBC เนี่ย มันก็จะมีการ ดึงกำลังไฟนะครับ หน่วยมันก็คือกิโลวัตต์นั่นเอง นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตาของ OBC ใน Tesla แล้วกันนะครับ อย่าง Tesla เนี่ย นี่เรามาดูนะครับเป็นแอนิเมชันของเขาเนาะก็คือ อันนี้จะเป็นตัวแท่น Fast Charge นะครับ เราไม่ต้องสนใจนะ เราสนใจที่ตัว AC Wallbox นะครับ สังเกตว่า AC Wallbox เนี่ย เวลาเราชาร์จเข้าไปใช่ไหมครับ มันก็จะไปผ่านตัว Onboard Charger ตัวนี้ นะครับ Onboard Charger ตัวนี้ก็จะแปลง AC เป็น DC เพื่อไปชาร์จรถของท่านนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น DC เนี่ย มันจะไม่ผ่านตัว OBC ตัวนี้นะครับ จะยิงตรงเข้าแบตเลย ซึ่ง แต่ละรุ่นนะครับ มันก็จะมี การ กินไฟไม่เท่ากัน นะครับ เช่นแต่ละโมเดลนะ โมเดล 3 โมเดล S โมเดล X โมเดล Y เนี่ย อย่างโมเดล 3 เนาะ มันก็จะมีการ กินไฟอยู่ที่ 7.7 กิโลวัตต์ หรือ 32 แอมป์ นะครับ ส่วน พวก X พวก Y พวก S เนี่ยก็ หรือโมเดล 3 รุ่นที่เป็น long range เนี่ย ก็จะกินอยู่ที่ 11.5 นะครับ ไอ้ตัวเลขนี้คืออะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง เดี๋ยวผมจะยก 7.7 กิโลวัตต์เนี่ยมาให้ดูเนาะ 7.7 กิโลวัตต์นี่คืออะไรก็คือ ความสามารถในการ พูดง่ายๆนะครับ ในการที่เราชาร์จไฟเนาะ เข้าไปที่แบตเตอรี่แพ็คนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไร แบตเตอรี่แพ็คสมมุติว่าของ Tesla เนาะอยู่ที่70 75 กิโลวัตต์อาวหน่วยกิโลวัตต์อาวเนี่ยคือหน่วย ความจุของแบตเตอรี่นะครับ ความจุ 75 นะครับ แต่เราสามารถเติมได้ 7.7 ต่อชั่วโมงนะครับ แสดงว่าเราอยากรู้ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่ในการชาร์จให้เต็ม เราก็เอา 75 กิโลวัตต์นะครับ หรือเป็นสูตรก็คือความจุแบตเตอรี่ตั้งหารด้วยกิโลวัตต์ของตัว onboard charger หรือ OBC นะครับ อย่าง Tesla Model 3 ตัวเมื่อกี้นะครับ 7.7 แสดงว่ากว่าจะเต็มเนี่ยนะครับ จะใช้เวลาประมาณ 9-10 ชั่วโมง ก็ค่อนข้างนานนะผมว่า แต่ถ้าสมมุติเราใช้เป็น 11 นะครับ 11.5 กิโลวัตต์ เดี๋ยวลองกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ 7.5 นะครับ โทษที 75 หารด้วย 11 ก็อยู่ที่ประมาณ 6-7 ชั่วโมงเนาะ อยู่ที่ 6-7 ชั่วโมง ทีนี้แหละครับ การที่เราจะต้องใช้กำลังไฟเนี่ยต่อเนื่องที่บ้านนะ ยกตัวอย่างนะครับว่าเหมือนเรามีโหลดอะไรสักอย่าง เราต้องใช้ต่อเนื่องถึง 6-7 ชั่วโมงเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เขาบอกว่า วงเล็บไว้ 32 แอมป์เนี่ย มันคำนวณมาจาก 7.7 เนี่ย มันคือ 32 แอมป์นะครับ คูณด้วย 220 โวลต์ ก็คือไฟบ้าน 220 220 นะครับ คูณด้วย 32 เนาะ ก็ประมาณ 7 นะครับ หรือ 230 ก็แล้วแต่โวลต์ของแต่ละประเทศเนาะ โอเค ทีนี้ก็ let's say ง่ายๆว่า 32 แอมป์เนี่ย ก็เป็นกระแสที่ค่อนข้างสูงเนาะ ทีนี้ถ้าสายไฟในบ้านหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ support ให้รองรับการใช้งานหรือชาร์จนานๆเนี่ย แน่นอนความปลอดภัยก็จะน้อย มันก็จะมีปัญหาเรื่องความร้อนสะสมนะครับ หรืออาจจะเกิดเรื่องของไฟไหม้ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นให้ปลอดภัยเนี่ยเราก็ต้องมีการติดตั้งตัว wall charge ที่บ้านนั่นเองนะครับ แต่ basic ในการชาร์จรถเนี่ยมันจะมีให้เข้าใจง่ายมันจะมีอยู่ 2 วิธีก็คือชาร์จด้วยเครื่องชาร์จ portable นะครับ portable เนี่ยมันจะแถมมากับรถนะครับ มันจะเป็นฝั่งหนึ่งมันจะเป็นหัวคล้ายๆเป็นปลั๊ก3ตานะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นตัว charger เล็กๆนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นหัว AC Type 2 นะครับ AC Type 2 ก็คือเป็นมาตรฐานเหมือนเวลาเราชาร์จUSB Type C หรือว่า Lightning ของ iPhone อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่รถไฟฟ้าเราจะใช้มาตรฐาน AC Type 2 เป็นหลัก อันนี้มันชาร์จได้ไหมชาร์จได้ แต่ว่ากระแสที่ใช้เนี่ยมันก็ไม่ควรมากกว่า 10 แอมป์นะครับ มันก็เท่ากับว่ากำลังไฟเนี่ยมันจะแค่ 2 กิโลวัตต์ 2 กิโลวัตต์เนี่ยก็เข้าสมการเดิมนะครับ แบตเตอรี่ 75 กำลังไฟ 2 ระยะเวลาในการชาร์จเนี่ยมันจะนานมากๆเลยนะครับ ลองเอาหารดูก็ได้นะ 75 หาร 2 ได้เท่าไหร่ ก็เท่าไหร่เนี่ย โอ้นานมากครับ <laughs> น่าจะวันกว่าหรือ 2 วันนะ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันก็เลยไม่เหมาะละนะครับ มันเหมาะกับที่จะชาร์จฉุกเฉินมากกว่า สมมุติเราไปเจอปลั๊ก3ตา รถเราแบตหมดจริงๆนะครับ มันก็ต้องใช้ แต่เราก็ห้ามชาร์จนานนะ มันก็มีผลอยู่นะครับ